ไปต่อไม่ไหว โรงแรมอ่วม ภาษีที่ดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระทบภาพรวมธุรกิจ เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยต้องพูดแบบโปรยข่าวเข้ามานะก็คือโรงแรมมันไปต่อไม่ไหวแล้วนะเพราะมันจะโดนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะครับหลายๆคนได้รับเอกสารมาจากเขตมาแล้วนะที่บ้านผมก็ได้มาแล้ว นะก็ต้องไปจ่ายภาษีกันนะครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ความหมายคือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันออกมา เขาบอกว่ามันออกมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะหลายคนบอกว่าคนไทยประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำเยอะอืม รัฐบาลลุงตู่ก็เลยออกกฎหมายนี้ออกมานะผ่านสภา นะครับ คือใครที่มีที่มีทางเยอะๆเก็บภาษีแม่งเลย ใครมีบ้านสามหลังห้าหลังจะมีทำไมเยอะแยะเก็บภาษี นะฮะ เออเก็บภาษีได้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคือภาษีคนมีตังค์อ่ะ คนไม่มีตังค์คือคนไม่มีบ้านอ่ะเช่าบ้านอยู่ไม่ต้องเสียภาษีนี้นะครับ อ่าแต่บางคนบอกว่าไม่ต้องเสียได้ไงมันก็ผลักภาระผมไม่เช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่มันก็ผลักภาระภาษีมาบวกเข้าไปในค่าห้องผมอยู่ดีแหละครับเออนะ ก็ว่ากันไป แต่ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย เขาเก็บตามราคาประเมิน ของกรม ธนารักษ์หรือเรียกว่าของราคาประเมินราชการนะทั้งประเมินสิ่งปลูกสร้างทั้งประเมินที่ดินคิดได้เท่าไหร่คิดภาษีตามเรทนั้นๆซึ่งเรทอะไรยังไงไปหาข้อมูลอ่านกันเอง <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ <coughs> แต่มันไม่ได้เก็บจากภาษีรายได้ มันเก็บจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สมัยก่อน อพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมเนี่ยเขาจะเสียภาษีโรงเรือนกันภาษีโรงเรือนเนี่ยจะเสียกันประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับเขาจะ ประมาณการรายได้ นะว่าเอ้า รายได้ทั้งปี ล้านหนึ่งอ่ะเสียภาษี สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสนหนึ่ง นะสมมุตินะอ่าแสนหนึ่งก็เดือนละหมื่นหรือเปล่าเยอะเยอะไปปะวะ นะเออนั่นแหละภาษีที่เหลือสิ่งไอ้ภาษีโรงเรือนเขาคิดกัน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้นะครับ ภาษี โรงเรือนไม่มีแล้ว ไม่คิดแล้วไม่เก็บแล้ว นะจะเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแทน ทีนี้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคนเก็บไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลกลางนะครับ ไม่ใช่กระทรวงการคลังไม่ใช่ลุงตู่ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคนที่เก็บคืออบต.หรือสำนักงานเขตถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักงานเขต ถ้าต่างจังหวัดเขาพวกอบต.ทั้งหลายนะครับคือเก็บเงินเข้า หน่วยงานท้องที่ของคุณน่ะคุณอยู่จังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษอำเภอนี้ เขาก็เก็บเงินเข้าเขตเข้าอบต.ที่นั่น นะเอาไว้เอาไว้เป็นงบประมาณ ของแต่ละพื้นที่นั้นๆอ่านะไม่ได้เก็บเข้ารัฐบาลส่วนกลางนะ นะครับ อืมทีนี้ปัญหาก็คือว่า ธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันได้รับผลกระทบ นะผมยกตัวอย่างง่ายๆก่อนที่ผมจะไปอ่านข่าวนี้ให้ฟังข่าวนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะฮะ คือ โรงแรมเนี่ยคุณลองนึกภาพนะโรงแรมแม่งไม่มีรายได้หรือมีรายได้แม่งก็มีโคตรน้อยอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหม แต่ว่าโรงแรมเนี่ยยกตัวอย่างโรงแรมริมถนนสุขุมวิทนะครับ แถวแถวสักสุขุมวิท ยี่สิบ ยี่สิบกว่าช่วงอโศกถึงช่วงพร้อมพงษ์เนี่ย โอ้โหคุณลองคิดคิดดูแล้วกันโรงแรมที่แม่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย ทำเลแม่งโคตรดีอยู่อยู่ติดถนนสุขุมวิทอยู่ทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว บี ที เอส อยู่ใกล้แหล่งทุกอย่าง ราคาประเมินโรงแรมพันล้านอ่ะสมมติ ราคาประเมินโรงแรมพันล้านไงเพราะที่ดินมันแพงไงสิ่งปลูกสร้างนะรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างทั้งที่ดินรวมกันพันล้าน พันล้านต้องเสียภาษี สามเปอร์เซ็นต์ มั้งผมไม่แน่ใจนะภาษีที่ที่สิ่งปลูกสร้างที่เป็นพาณิชย์อ่ะเสีย สามเปอร์เซ็นต์ มั้ง อันนี้จำไม่ผิดนะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มั้งหรือไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ คุณเอาคูณเข้าไปดิ <laughs> เอ้า ซวยเลยทีนี้เพราะว่ามูลค่ามันเยอะ จริงมูลค่าเยอะจริงแต่มันทำรายได้ไม่ได้เพราะมันไม่มีนักท่องเที่ยว อันนี้แหละเขาถึงซวยกันโรงแรมถึงซวยกันโรงแรมไหนที่แม่งอยู่ในทำเลดีๆมูลค่า หลักทรัพย์มันเยอะโดนภาษีที่ดินเยอะ มันต่างกับภาษีเดิมที่เป็นภาษีโรงเรือนไงภาษีโรงเรือนก็บอกไปเลยไม่มีรายได้อะเอามาแล้วไม่มีรายได้ก็มีนิดเดียวก็เอาเก็บนิดเดียวแต่เนี่ย เขาดูจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เขาไม่ได้ดูจากรายได้ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โรงแรมไหนที่แม่งมีมูลค่าที่ดินเยอะๆแต่มันไม่มีคนไปพักเนี่ยมันก็ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ได้เสียจากภาษีรายได้ก็เลยมี เรื่องราวมาเป็นข่าววันนี้ นะ เขาพาดหัวข่าวไว้ว่าเสียงสะท้อนโรงแรมไทย ชี้รัฐภาษีที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำหมดแรงไปต่อคือไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ไหวแล้ว นะเผยว่าการเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบต่อธุรกิจภาพรวมมากถึง เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางธุรกิจที่ยังขาดสภาพคล่องจากโควิดวอนขอผ่อนปรนและยืดเวลาการจัดเก็บออกไปอีกอย่างน้อยสองปี นะครับ สมาคมโรงแรมไทยบอกว่าผลกระทบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง หากมีการจัดเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อภาคธุรกิจโรงแรมโดยระบุว่า เสียงสะท้อนของผู้ประกอบการหมดแรงที่จะไปต่อแล้ว <laughs> หมดแรงแล้วครับลุงตู่ลุงตู่ซวยอีกแล้ว <laughs> นะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายธุรกิจโรงแรมยอมจำนนนะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ได้รับการแจ้งประเมินในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในอัตราที่สูงกว่ารายได้ณปัจจุบัน ซึ่งประกอบกับภาคธุรกิจโรงแรมและภาคบริการยัง ไม่ได้รับรายได้กันมากมายนักนะซึ่งผลกระทบจากโควิดเนี่ยทำให้เผชิญกับภาวะขาดทุนยาวนานอยู่แล้ว และยังคงแบกภาระหนี้ อีกต่างหากนะครับ แล้วก็ ธุรกิจโรงแรมได้รับผลกระทบโดยตรงมากกว่าหลายธุรกิจ หากรัฐบาลยังคิดอัตราภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ่ายภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเมินมูลค่าที่ดินและสิ่งและทรัพย์สินเนี่ยโดยไม่ได้นำการขาดรายได้ของธุรกิจมาร่วมการพิจารณา จะทำให้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกลายเป็นต้นทุนก้อนใหญ่ของธุรกิจโรงแรม เพราะโรงแรมเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าสินทรัพย์ สูงหากเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่น รวมถึงผู้ประกอบการโรงแรมยังมีภาระต้นทุนด้านภาษีและค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ยังต้องรับผิดชอบ เช่นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีหักหน้าที่จ่ายค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจโรงแรมเป็นต้น เขาบอกว่านะมีรายละเอียดอย่างนี้บอกว่าการเรียกเก็บภาษีที่และสิ่งปลูกสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ภาษีที่ถูกจัดเก็บคิดเป็นสัดส่วนของภาคบริการทั้งหมดเมื่อเทียบกับรายได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ เยอะมากเลยนะเท่ากับภาษีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยนะไม่ใช่กำไรนะ เยอะมากเลยเยอะมากนะครับ สอง การเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบต่อธุรกิจภาพรวมมากถึง เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะนะ หนึ่ง ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจเพิ่มสูงขึ้นสวนทางกับรายรับ ส่งผลให้กระทบกับการจ้างงาน สอง ธุรกิจขาดสภาพคล่อง ไม่พร้อมเสียภาษีในอัตราปกติ เนื่องจากธุรกิจยังไม่ฟื้นตัวและรายรับไม่สอดคล้องกับรายจ่าย สาม ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างของธุรกิจมีราคาประเมินค่อนข้างสูง เนื่องจากอยู่ในทำเลธุรกิจที่ผมบอกเมื่อกี้นะอย่างอยู่ในทำเลสุขุมวิทเนี่ยซวยเลย แต่รายได้มันไม่ได้สมดุลกับราคาประเมิน บางครั้งไม่สร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจได้โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรม สี่ กำไรของธุรกิจลดลงทั้งที่ปัจจุบันรายรับแทบจะไม่ครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว เขาเสนอแนวทางผู้ประกอบการให้รับมือและปรับตัวแบบนี้ ให้ควบคุมและลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจลงนะเช่นลดการจ้างงาน สอง พิจารณาการปรับเพิ่มราคาสินค้ามันก็ยากนะเพิ่มราคาค่าห้องคนมันก็ไม่พัก สาม ปรับแผนการดำเนินธุรกิจ สี่ ชะลอการขยายธุรกิจ ห้า อาจพิจารณาเลิกกิจการหรือปิดกิจการชั่วคราวไปเลยดีกว่า หรือสุดท้ายคือหกขายทิ้งแม่งเลย <laughs> นะไม่ทำแล้วโรงแรม นะนี่ผมพูดเองนะแต่จริงๆเขาบอกว่าขายขายขายไม่ไม่มีคำว่าแม่ง นะครับ ข้อสี่เขาบอกว่าขอข้อเสนอแนะแนวทางเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีและที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง หนึ่ง ขยายการลดหย่อนภาษีไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง ปีได้ไหม สอง ปรับปรุงเงื่อนไขในการจ่ายจัดเก็บภาษีโดยอ้างอิงจากประเภทธุรกิจรวมถึงรายได้ของธุรกิจมาคำนวณด้วย นะครับ สาม เรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีที่ถูกจัดเก็บคิดเป็นสัดส่วนของภาคบริการทั้งหมดคือ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืออยู่ไม่ไหว ภาษีมัน สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยนะ ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว นะครับ การเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบต่อธุรกิจมากถึง เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจเพิ่มสูงขึ้น สวนทางกับรายได้ ธุรกิจขาดสภาพคล่อง ไม่พร้อมเสียภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของธุรกิจมีราคาประเมินค่อนข้างสูง เนื่องจากอยู่ในทำเลที่ดี แต่รายได้ไม่สมดุลกับราคาประเมิน บางครั้งไม่สร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่พักและโรงแรม ข้อสี่คือกำไรของธุรกิจลดลง ทั้งที่ปัจจุบันรายรับแทบจะไม่ครอบคลุมรายจ่ายอยู่แล้ว นะครับ ข้อเสนอแนะก็คือว่าให้ขยายออกไป หนึ่งถึงสอง ปี แล้วก็ปรับปรุงการจัดเก็บภาษีอ้างอิงจากรายได้มากกว่า นะครับ แล้วก็ให้จัดเก็บรูปแบบขั้นบันได เช่นทยอยเก็บเพิ่มทุกๆห้าทุกๆปี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็สุดท้ายก็คือบอกว่าออกนโยบายช่วยเหลือผู้ประกอบการโรงแรมด้วยนะครับ ไม่ควรจัดเก็บหรือทำการปรับขึ้นในสภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวแบบนี้ สุดท้ายบอกว่าธุรกิจโรงแรมเป็นธุรกิจที่อ่อนไหว เกิดปัจจัยภายนอกไม่สามารถควบคุมได้ เช่นโรคระบาดและสงคราม สุดท้ายเนี่ยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจรายได้ยังฟื้นตัวช้ากลับมาไม่เหมือนเดิม และยังอยู่ในสถานการณ์ความเสี่ยงและความไม่แน่นอน แต่หากว่ากระทรวงการคลังยังคงยืนยันว่าจะไม่ลดการจัดเก็บภาษี ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบในการประกอบธุรกิจ รายได้ไม่เพียงพอ ไม่มีความพร้อมที่จะชำระภาษี และส่งผลกระทบธุรกิจเป็นลูกโซ่ ขาดสภาพคล่อง มีต้นทุนในการดำเนินธุรกิจเพิ่มขึ้น ซึ่งจะผลต่อจะเป็นผลต่อการจ้างงานนะ บอกเลยธุรกิจโรงแรมอาจกูอาจกูอาจจะยกเลิก ไม่จ้างงานโตคนตกงานเพิ่มขึ้นนะ ถ้าไม่ช่วยอ่ะ <laughs> เออ นะครับ สมาคมโรงแรมไทยก็บอกว่าอยากให้รัฐบาลช่วยและให้ทราบถึงความเดือดร้อนจริงๆ นะ ช่วยอีกสักครั้งหนึ่งนะ ผ่อนปลนออกไปอีกสักสองปี นะครับ รอให้มันฟื้นก่อนท่องเที่ยวนะ ซึ่งผู้ประกอบการจะได้ประคองธุรกิจออกไปได้ แล้วก็จะได้ไม่มีการเลิกจ้าง คน ทำงาน ก็เป็นผลกระทบ โดยภาพรวมเลยนะ ถ้าเกิดเลิกจ้าง นะครับ นี่คือปัญหาทั้งหมดทั้งมวลคือปัญหาของ ธุรกิจโรงแรม ที่ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดันไปอยู่ในทำเลที่มันดีๆ และแม่งก็ราคาประเมินโคตรสูง แต่แม่งไม่มีรายได้ <laughs> นะ แต่ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพราะเขาประเมินการเสียภาษีจากทรัพย์สิน ไม่ได้ประเมินการเสียภาษีจากรายได้